หนึ่งนาทีกับกปถ กรมการขนส่งทางบกพัฒนาบริการชำระภาษีรถออนไลน์สะดวกรวดเร็วไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ทำได้ แค่คลิกที่เว็บไซต์ e service dot d l t dot go dot t h ค่ะ ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ก็สามารถทำได้เข้าไปที่เว็บไซต์ ล็อกอินเข้าสู่ระบบ จากนั้นเลือกชำระภาษีรถประจำปีในเมนูย่อย เลือกชำระภาษีรถประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ต กดลงทะเบียนรถและระบุข้อมูลรถให้ครบถ้วน กรอกข้อมูลที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารและเลือกช่องทางชำระเงิน จากนั้นตรวจสอบความถูกต้องและกดยืนยัน สำหรับรถที่ค้างชำระภาษีเกินกว่า หนึ่ง ปี รถยนต์อายุการใช้งานเกิน เจ็ด ปี และรถจักรยานยนต์อายุการใช้งานเกิน ห้า ปี ต้องตรวจสอบสภาพรถที่ตรอก่อนชำระภาษีรถออนไลน์นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม